รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับความสนุกสนานกับคลิปเฮฮาเฮฮาในรายการช่องบูม เอส เอส ไอ ยู Channel นะครับ สำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่สามนะครับ จะมีคลิปอะไรสนุกสนุกตลกตลกมาบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยครับ เฮ้ย อ้าว อยู่นี่เอง พอไป ฮือว้าวทะลุไปเลย โอ้เจ็บเลย โอ้ย เอา มึงตายรอก่อน เอาใช้แตงโมนะครับสองร้อยโอเค เดี๋ยวได้เจอกัน เออเออมายังไงเนี่ยเออ แล้วมันยังไงหมดใส่ยังไงมาเนี่ยมันไปยังไงเฮ้ยเฮ้ยดูทางนี้ก่อนเว้ยแตงโมฉันเฮ้ยแตงโมมาล่วงมาได้ไงวะ โอ้ยแตงโมเสียหายหมดเลยโอ้ยล่วงหมดเลยโอ้แตงโมหมดสวนเลยอ่ะ แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บทีบโอ้ล่วงไหลสไลเดอร์ว้าวพัวล่วงน้ำ ล่วงน้ำ อ้าวมาทำอะไรเฮ้ยเนี่ย เฮ้ยเว้ยโอ้ล่วงครับล่วงไปแล้วโอ้ เฮ้ยเอาคืนเอาคืน อร่อยนะวันนี้วันนี้อร่อยดีนะเออโว้ยใครแขกมารับเชิญมาโอ้ยเละเลย เฮ้ยขอตัวกลับพี่ขอตัวกลับผมไม่ได้บอกผมไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาไม่เจตนาอะไรมานี่เฮ้ย อ่ามาช่วยกันคนเราช่วยกันไทยร่วมด้วยช่วยกันช่วยกันเข็นแรงนะช่วยกันเข็นรถรถมาสตาร์ทไม่ติดเข็นไปสู่เข็นไปส่งที่ร้านเลยนี่เข็นเข็นเข็นโอ้โอ้ หนุ่มๆว้าหนุ่มๆแข็งแรงจังเลยค่ะอุ้ยว่าไงจ๊ะมัว น่ารักมากจุเอ้าน้องสาว มันน้องสาวคนสวยเอ้ยเบรกเจือกโอ้น้องสาวคนสวยว้าวว้าน่ารักมากเลยเออ ว้าว น้องสาวว้ายล่วงประตู ว้าวแข็งแรงขนาดนี้ไม่ไหวแล้วครับไปแล้วครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยรถไหลรถไหลรถไหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูรถหน่อยดูดูรถหน่อยพี่พี่พี่รถไปแล้วพี่ยืนก่อนประตูอยู่ดิเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เอ้ยรถมันไปแล้วพี่ อะไรของพี่เนี่ยโอ้เหลือแต่ประตูเลยไม่มีรถไปแล้วเอ้ยตกใจเอารถไปได้ยังไงไปไปเอารถมาเอ้ย เอา แล้วผมมาทำอะไรอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเฮ้ยหลอกด้วย เฮ้ยเฮ้ย อะไรมารถมายังไงโอ้ล่วง
有人，
เฮ้ยรอรถด้วยรถรอว้าวล่วงผู้ล่วงล่วงครับโอ้ยล่วงเอ้ย เฮ้ยแกเองเหรอนี่มาตุบตับตุบตับตุบตับเอ้ยควบคุมยังไงเย้ย มาใส่รองเท้าไอ้ถอดเอ๊ะทำไมมันถอดไม่ออกเอ๊ะรองเท้าที่ซื้อมาใหม่ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เราจะเอ้ย
有人，
เดี๋ยวผมช่วยครับพี่เฮ้ยเดี๋ยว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 ช่วยเดี๋ยวผมผมช่วยเองครับมันไม่ยอมออกเฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยไปช่วยเขาก่อนแล้ว เฮ้ยมาเดี๋ยวผมช่วยครับผมผมดึงไปดึงเอ้ยเดี๋ยวโอ้รองเท้าแค่นี้มันออกไม่ออก ฉี่กันเฮ้ยกำลังจะไปเลยผู้เออว้ายโอ้อะไรโอ้เดี๋ยวผมช่วยครับผมช่วยโอ้ โอ้รองเท้ามันแน่นจังโอ้ซื้อยี่ห้อซื้อจากร้านไหนเนี่ยยี่ห้อไหนเนี่ยโอ้ย บุกป่าฝ่าดงฝ่าทุ่งนาก็ไปครับโอ้โหดูสิครับ โอ้รองเท้าคู่เดียวเอาไม่ออกครับมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยรองเท้าประเภทไหนรองเท้ายี่ห้ออะไรเนี่ยโอ้บุกน้ำโอ้หลุดแล้ว อ้าวหลุดแล้วมือทำอะไรเนี่ยเอ้ยเอาแกล้งกันเหรอเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ย เอา เออเขา เอ้ย เอ้ยไปดูมาแล้ว
有人，
โอ้โหจมนิดเลยเฮ้ยออกออกมาก่อนเออเป็นอะไรบ้างเป็นอะไรไหมครับ เออรถสบายรถอ้าว เฮ้ย เอ้ยนี่มันรถจักรยานไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ดีกว่าก็ใช่นี่ครับมันรถมอเตอร์ไซค์จักรยานครับไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เอาหลอกลวงมันนี่เฮ้ยแกหลอกกูชัดนี่เอ้ยมาตกปลากันก่อน โอ้ยได้ปลาแล้วปลาสวายปลาตะเพียนโว้ยเอา ไม่มีอะไรมันจะตกปลาเอ๊ะมันไม่ออก เอ้ยมันนี่ค่ะจ้า ปลาเสื้อเฮ้ยได้อะไรแล้วตกปลาได้เสื้อเฮ้ยมายังไง เออเฮ้ยเฮ้ยเสื้อไปไหนไป เออ เอาจริง เยอะเอาผิดอ๋อกางเกง
有人，
เฮ้ยเอาเมื่อกี้ได้เสื้อได้กางเกง ว้ายโอ้ ไง ตัวทุเรศง่าย โดนตบเลย เฮ้ยเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมึงไปเฮ้ยไม่ได้โดนตบโดนตบพวกแกเนี่ยเฮ้ยอย่าอยู่เลยเฮ้ยใส่เสื้อก่อนไหมเฮ้ย อ่าต้องมาซ่อมถนน ตัดปุ๊บ ว้าวสายเต็มหน้าเลยโอ้ สายมาแล้ว แล้วโอ้
No, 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 no.
เฮ้ยโอ้ยเมื่อไหร่จะหยุดเลยแจ๊ด เฮ้ยอ่าไม่ต้องตกใจมึงอะไรทำกู เฮ้ยผมไม่ได้ทำนี่ไม่ใช่ฝีมือผมนะ จอบหลักฐานที่ผมนะนี่เลยเฮ้ย โอ้โหผ่ากลางเลยเฮ้ยแกทำอะไรเนี่ยฉันโอ้แตงโมเสียหมดเลยเอ้ยจะตาย เล่นไพ่โต๊ะมันโยกว่ะไอ้โต๊ะมันโยกเอาลองเอาอิฐมาวางสิอ่ะอ่าอิฐวางเอ๊ะมันไม่เข้ากันอีกนะอิฐวางต่ออ่าเอ๊ะมันก็ยังโยกอยู่อ่ะก็มันต้องวางให้ครบอ่าสามอ่ะก็ยังโยกอยู่ดีอ่ะหลังแกดีอ่ะมาเออวางอิฐวาง วางมันไม่ก็ยังไม่เท่ากันอยู่ดีว่ะเฮ้ย อ่ะแกเรามาใส่เพิ่มดิอ่ะใส่เอสองก้อนแล้วก็ยังไม่ได้อีกว่าสาม ชั้นโอ้ฝั่งนี้สองโอ้ไม่เห็นจะเท่ากันสักทีหนึ่งโอ้ยเมื่อไหร่มันจะเท่ากันไม่ ไม่สมดุลกันสักทีเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้ดูสิครับมันมันก็ยังโยกอยู่นี่แหละครับอ้าวนี่เล่นอิฐเป็นก้อนเลยอ่าหลากหลายก้อนนะโอ้ไพ่ร่วงหมดแล้ว เอ้ยไม่ร่วงหมดแล้วเอามันก็ยัง ไม่ได้สักทีไม่ได้สักทีเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้จะพูดอย่างไรดีเอ้ยมันก็ยัง ไม่ยอมอยู่เอ้ยเมื่อไหร่มันจะเท่ากันสักทีไม่จะสมดุลสักทีอ่ะอ่าเรียบร้อยที่ท้ายก็สมดุลกันนะดูก้อนอิฐบัว ใช้ก้อนอิฐเยอะขนาดนี้เลยนะครับโอ้กว่าจะเล่นนะ เล่นได้สบายแล้วอ้าล่วงเอ้า ทำใหม่ไปก่อนละครับ เฮ้ยแกเล่นอะไรของมันวะวันนี้แกสบายดีไหมเออนะ เฮ้ยเดี๋ยวคนที่คนที่คนที่อะไรอะไรใครวิ่งมาใครวิ่งมา และอ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ อ๋อแกเองเหรอโอ้ตั้งเสียงเรียกเข้าอย่างนี้เนี่ยนะเฮ้ยทำตัวอกตกใจหมดเลย อ้าว ตัวกระโดดอย่างนี้แล้วฮัลโหลสวัสดีครับที่รัก สบายดีอ๋อแกเหรอเอ้ยแกตาย จบครับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ